ที่นี่เขาเรียกว่าถ้ำอย่างไรลุงวี
ว้าว
ถ้ำว่าวนะ แล้วก็ ผาสามจั้น
ขึ้นขึ้นไปในทำสามยอดนะขึ้นนะ
อ๋อ พวกนี้ผาสามจอ
ครับครับครับ
อ๋อผา
จอ
ผาสามจอดอยสามจอเนาะ อันนี้คือถ้ำถ้ำว่าวเนาะ อ๋อถ้ำว่าวแล้วก็ นี่ที่ว่าสามจั้นเนี่ยอันไหนลุงวีอันนี้อะ ตรงตรงข้อนี่นะอ๋อ บริเวณนี้คือ อ่าเขาเรียกว่าถ้ำ คือมันถ้ำสามเกินเนาะถ้ำสามเกินหมายถึงว่า บันไดที่ บันไดที่พาดขึ้นน่ะต้องใช้ประมาณสามสามช่วงนะครับในการพาดขึ้นไปนะอยู่ด้านโน้นครับแต่ว่าผมก็คงขึ้นไม่ได้นะฮะทักษะก็คงพอๆกับตอนขึ้น อ่าคนที่เขาเอาขึ้นไปเอามูลค้างคาวขี้ค้างคาวในถ้ำนะครับขึ้นยากมากเลยครับ ทีนี้ก็ที่สามารถไปได้ก็จะมีถ้ำเนี่ยฮะเขาเรียกว่าถ้ำว่าวนะก็กำลัง ผมอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็เดินทางไปอีกนี่อีกสักนิดหน่อยนะฮะในการเข้าไปหายังถ้ำว่าวนะ ผมเดินทางมาจาก ที่บ้านแม่เหล็กนะครับก่อนถึงวัดม่อนจอมธรรมนะครับด้านซ้ายมือสังเกตจะมี ทางเส้นหนึ่งนะฮะเป็นทาง ลาดยางนะฮะก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับก่อนถึงม่อนจอมธรรมนะ เลี้ยวซ้ายขึ้นมาลัดเลาะมาตามเขื่อนเออนี่เป็นห้องฝ่ายครับวี เขื่อนห้วยหลวงนะ ก็ขึ้นมาตามสันเขื่อนแล้วทางก็มาก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงฮะ โอเคนะต้องใช้ผู้ชำนาญทางนะครับในการเดินทางมายังทริปครั้งนี้ที่ถ้ำว่าวครับ ผมอยู่บริเวณหน้าถ้ำนะบริเวณปากทางที่กำลังที่จะขึ้นไปที่หน้าถ้ำครับเดี๋ยวถ้าขึ้นไปตรงที่หน้าถ้ำก็ผมก็ ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งครับ khomsan channel ครับ ที่ผ้าสามชั้นที่เขามานะ
เออเนี่ยที่เขาขึ้นไปเขาแล้วที่บัดถึงเนี่ย
อ๋อนะ
เนี่ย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 รู้เนี่ย
ตรงนี้ครับคือผาสามชั้นนะครับต้องใช้บันไดประมาณสามชั้นในการขึ้นไป
รู้ปากถ้ำ
ชั้นหนึ่งครับขึ้นพาดหนึ่งแล้วพาดขั้นที่สองแล้วพาดขั้นที่สามครับ เป็นการพาดบันไดประมาณสามขั้นนะครับซึ่งขึ้นไปแล้ว ถ้ำลึกกับไม่ลึกอะ ลึกอยู่นะ
ขึ้นขึ้นไปแต่มันขึ้นลำบาก
แต่มันขึ้นยาก ขึ้นลำบาก ก็ขออนุญาตไว้ที่หลังแล้วกันนะครับต้องมีเป็นผู้ชำนาญงานจริงๆครับ คิดว่าเลเวลไม่ถึงครับ <laughs> ก็ไว้ก่อนนะตอนนี้ที่ไปได้ก็คือถ้ำว่าวครับก็เดินทางไปทางนู้นนะ เดินทางต่อครับ
ที่ไรไม่ออกบอกไม่ถูกบอกว่าต้นไม้
เป็นการเดินป่านะครับในช่วงของหน้าร้อนนะฮะเป็นป่าที่เปิดลักษณะก็ จะเห็นวิสัยทัศน์ในการเดินทางนะครับ มาที่นี่ก็ได้ยินเสียงนกเสียงนกป่านะฮะร้องอยู่เป็นช่วงๆเป็นพักๆนะครับ กำลังจะเดินทางไปยังที่ถ้ำว่าวนะดูสภาพหนทาง และป่าที่ผมกำลังเดินทางเข้ามา ก็ต้องขออนุญาตใช้กล้องโทรศัพท์มือถือในการถ่ายทำคลิปในครั้งนี้นะครับเพราะว่ามีปัญหาด้านกล้องที่เอามาด้วยนะแบตเตอรี่หมดครับ ได้ไหม
ปากถ้ำเนี่ยอยู่ตรงต้นไม้ เราจะขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นนี้แล้วแล้วไปนี่
ได้ครับ ได้ได้ลุงบีมาเลย อ่ะอย่างน้อยเดียว <laughs> ก็โอเคครับปากถ้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ลุงวีนะครับกำลังเดินทางขึ้นไปนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ครับเดี๋ยวผมยืนอยู่ด้านบนของตัวถ้ำเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแผนกล้องลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ ผมอยู่ที่ บริเวณถ้ำนะครับเขาเรียกว่าถ้ำว่าวนะฮะ ดู นะฮะผมเจอ กับ อะไรบางอย่างนะครับเพื่อนสังเกตเห็นไหม ตัวขาวๆบนกิ่งไม้ครับ นะ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับดูเถาวัลย์ที่นี่นะต้น ต้นนี้เลย พาเขาให้ ผมอยู่ที่บริเวณ ถ้ำว่าวนะฮะถ้ำว่าว ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไป ถ่ายรูปสักหน่อยนะ ตรงด้านหน้าของถ้ำครับ ก็ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยนะฮะ ที่นี่คือถ้ำว่าวครับ ถ้าใครสังเกตดีๆก็จะเหมือนกับ ภาพหน้าปกของผมที่ขึ้นของ khomsan channel ภาพของผมนะฮะ ก็คือที่นี่แหละครับถ้ำว่าวครับ เดี๋ยวเราเดินทางลงไปยังตัวถ้ำนะ ชมภาพบรรยากาศรอบๆของบริเวณตัวถ้ำครับผมขับรถเดินทางมาจากน้ำห้วยเดื่อนะฮะเข้ามาก่อนที่ถึงแยกของจอมธรรมตรงโน้นฮะชี้ผิดนะ อ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนั้นครับ ม่อนจอมธรรมตรงนี้นะฮะก่อนจะมีสามแยกก่อนม่อนจอมธรรมเข้ามาเรื่อยๆครับนี่ถนนที่ผมเข้ามาเห็นไหมฮะขาวๆ นะฮะเข้ามาครับก็ก็ขึ้นมาที่ผานี้ครับ ส่วนผาสามจ้อนะผาสามจ้ออีกอยู่อีกม่อนหนึ่งนะฮะอยู่ด้านด้านโน้นครับ ตรงนี้ก็เป็นผาม่อนอีกม่อนหนึ่งเขาเรียกว่าถ้ำว่าวครับอยู่ตรงนี้ครับถ้ำว่าวแล้วก็ถ้ำ อ่าสามจันนะฮะสามชั้นนะเองนะฮะ ตรงนี้ครับ khomsan channel ครับ ก็เดี๋ยวเดินทางเข้าไปข้างในครับ ที่นี่โดนไฟป่านะฮะ อ้าวเข้ามาแล้วครับ โอเคนะ เห็นไหมสวยไหม นี่คือปากทางที่ผมเข้ามานะครับที่นี่คือถ้ำว่าวครับ
มันเหมือนรูปว่าวลูก
นี่เหมือนรูปว่าวลักษณะอย่างไรครับคุณพี่ อย่างไรหูว่าวอย่างไร
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกคมน้อยลูกเนี่ยเนี่ย
อืม
ลูกคมน้อยลูกว่าวลูก
อ๋อรูปว่าวไฟนะ
เขาเรียกว่าว่าวไฟว่าว
ตรงนี้ครับ ที่มาของคำว่าถ้ำว่าวก็คือหินงอกตรงนี้นะฮะ ที่อยู่ด้านกลางของตัวถ้ำครับก็ลักษณะเหมือน
ตรงกลางนะอยู่ตรงใจกลาง
เหมือนว่าวไฟหรือว่าโคมไฟเขาฮ้องว่าอย่างว่าว ภาษาโคมไฟเนาะภาษาภาคกลางเขาเรียกว่า ว่าวโคมไฟหรือเปล่าที่ปล่อยกันตอนกลางคืนนะฮะ ก็ลักษณะเหมือนว่าวไฟนั่นเองนะฮะเขาก็เลยเรียกที่นี่ว่าเป็นถ้ำว่าวครับ มีหางผึ้งอยู่ว่ะทางหน้าปากถ้ำไปแล้วหอมามันมี มีวะ อืม โอเคนะนี่ก็เป็นสถานที่ที่นายพรานนะเขาชอบมาล่าสัตว์กันตรงนี้นะฮะส่วนหนึ่งนะ ขออนุญาตเดินทางขยับไปอีกนิดนึง ไปอยู่ไปดูอย่างตรงนี้ครับ อ่ะ ตัวนี้คือส่วนที่เว้านะฮะ ส่วนที่ ตรงหน้าผาของถ้ำว่าวครับ โอเค ภาพอาจจะมีสั่นๆบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะฮะ ครั้งก่อนที่ผมเข้ามามันจะมีรังผึ้งนะฮะ รังผึ้งอยู่เข้าไปทางด้านในของรูตรงไหนสักแห่งนะ บริเวณตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมมาผมก็ยังพอจำได้อยู่นะครับ ด้านบนจะมีรังต่อนะฮะ อาศัยอยู่ด้านบนครับ แต่ตอนนี้ไม่ไม่เห็นแล้วนะ อาจจะอพยพไปแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้มาที่นี่ นานพอสมควรเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเข้าไปข้างใน นะ เตรียมไฟฉายก่อนนะครับ ที่นี่คือถ้ำว่าวครับ khomsan channel ครับ บรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นครับ ที่นี่ถ้ำที่นี่อาจจะเป็นถ้ำ ที่ผมขึ้นมาวันนี้นะครับ เป็นที่สุดท้ายของวันนี้นะครับ ไม่แน่โอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามี ถ้ำที่อื่นผมก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปสำรวจยังถ้ำต่างๆที่มีอยู่จริง ที่จังหวัดลำพูนครับ khomsan channel ครับ นะ จัดไปสักรูป โอเคครับ ไปที่ไหนก็เห็นบันไดพาดขึ้นไปบนผนังถ้ำนะครับ ที่ไหนมีเซียนก็ต้องก็ต้องย่อมมีเซียนเหนือเซียนนะ <laughs> ดูว่า ชาวบ้านก็ยังเอาบันไดเอาต้นไม้กิ่งไม้พาดขึ้นไปหายังมูลค้างคาวที่อยู่ด้านบนของผนังถ้ำครับ ซึ่งขึ้นไปก็ สูงมากนะ อยู่ตรงนี้ก็คิดว่าประมาณอย่างขั้นต่ำก็สิบเมตรแล้วนะฮะ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูบรรยากาศตรงนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมครับ khomsan channel นะครับ ก็หวังว่าโอกาสทริปต่อไป ถ้าผมเดินทางไปที่ไหนก็ ขออนุญาตแบ่งปันนะครับ คลิปแต่ละสถานที่ต่างๆนะครับ ที่สำคัญหรือ ที่สวยงามนะครับ รวมถึงบรรยากาศที่ผมได้เดินทางไปยังที่ต่างๆนะฮะ เอามาฝากแล้วก็เอามาแบบมาแบ่งปันเพื่อนๆกันละกันนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตเตรียมตัวกลับก่อนนะฮะ จบกันที่ภาพนี้ครับที่ถ้ำว่าวนะฮะ ถ้ำว่าวครับถ้ำว่าว สวยมากครับ khomsan channel ครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ ก็รบกวน subscribe นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไปครับกับ khomsan channel ครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากมายครับผม สวัสดีครับ บอที่ที่ว่าสามจันตะกี้นะครับ
อืมอืมอีกอีกรูหนึ่ง
กะ
ลึก
อ๋อนะ
ขนาดเราเรา เราต้องจับขากันแล้วก็
ตรง
หงายท้องอย่างนี้
อ๋อ
มันลึกเป็นกลมๆ
อ๋อมันมีน้ำใช่ไหมมีน้ำ
ลึกตรงมาเลยเนี่ย
มีน้ำไหมครับ
มองไม่เห็นข้างล่างเลยมันลึก
ลุงวีบอกว่ามันมีถ้ำถ้ำหนึ่งที่เป็นเป็นลักษณะเหมือนบ่อน้ำ
เป็นบ่อ
บ่อน้ำลึกลงไปนะครับอยู่แถวๆนี้
แต่ขอบฟ้าเนี่ยรูมันจะกลม
อยู่ตรงไหนลุงวี
เนี่ยด้านบนเลยกันด้านหลังเนี่ย
บนเนี่ยกะ
บน
อ๋อนะ อยู่ที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าลักษณะเป็นโพรงลึกเข้าไป
เอาไอ้ขี้ข้างคาว
อ๋อ
นะ
ปี ปีตรงนั้น
เป็นอีกที่ที่หนึ่งที่แต่ว่าก็คงเกินความสามารถแล้วก็วิสัยของคนธรรมดาที่จะลงไปนะครับ ขนาดพรานที่เขาขึ้นบันไดพาดถ้ำก็ยังพูดคุยกันว่าต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ช่วยกันดึงขากันลงไปนะแต่ว่ามันเป็นถ้ำที่ลึกมากนะ
เคยมา มาหาหน่อกันนะ
ก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษในการเดินทางเข้าไปยังพื้นถ้ำ
ทางลงไปมันจะอ้อมได้
ตรงนั้นนะครับ
เนี่ยอันนี้
ก็ไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับถ้าผมมีโอกาสได้มาเที่ยวที่นั่นอีกที
ทางลงไปอ้อมด้านหลังนู้น
แล้วก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูถ้ำที่พูดถึงเมื่อกี้นะ
ตรงนั้นมันเป็นไอ้เขาเรียกว่าสามยอด ตรงนั้นเนี่ย มันจะมีศาลอยู่แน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 ่มองเห็นเลยเขาเรียกว่าสามยอด
ครับวันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางอยู่สามคนนะครับ
สามยอด
คุณบินนะฮะ คุณบินแล้วก็คุณดอนนะฮะ แล้วก็ลุงวีนะครับสามคน แล้วก็รวมถึงผมเป็นสี่คนนะครับ
ผาแดง ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะมีมีสามยอดตรงนี้โผล่ขึ้นมา
ทริปในการเดินทางถ้ำครั้งนี้ครับ
เดี๋ยวเรายืนอยู่ข้างล่างนี่เราเห็นตรงโน้นมันที่เราไปตอน
khomsan channel ครับ
ถ้ำผาแดงอ่ะโน้นสูงๆนั่นน่ะ